กราบนมัสการพระคุณเจ้า พระเทพเมธี ท่านเจ้าคณะจังหวัดระยอง นมัสการท่าน เจ้าคณะอำเภอทุกรูป เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ท่านนายอำเภอทั้งแปดอำเภอ ตัวแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง หัวหน้าส่วนราชการ คณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านค่าย คณะทำงานโครงการปลูกต้นฝ้าย ผู้บริหาร พนักงานบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน กับผมนายรัฐพล อุณากำพร ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ขอกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ จังหวัดระยองมีวิถีชีวิต ประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน มีอัตลักษณ์ท้องถิ่น มีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม เป็นเมืองเกษตรและสวนผลไม้ มีอาหารทะเลที่อร่อย มีโรงงานอุตสาหกรรมที่เป็นแหล่งศูนย์รวม ทั้งทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศ ตลอดจน กวีเอกระดับโลก คือท่านสุนทรภู่ ทำให้จังหวัดระยองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว ทั้งภายในและต่างประเทศ จากประวัติศาสตร์ที่จารึกเอาไว้ ยังพบว่า จังหวัดระยองได้รับเกียรติอันสำคัญอย่างหาที่สุดมิได้ จากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเสด็จพระราชดำเนินโดยเรือพระที่นั่ง อัครราชวรเดช ครั้งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเก้า ณ แหลม ระยอง หรือแสมสารในปัจจุบัน ซึ่งมีพระศรีสมุทรโชติชัยชิดสงคราม หรือท่านเกศยมจินดา เจ้าเมืองระยอง ณ ขณะนั้น เข้าเฝ้ารับเสด็จและถวายผ้าตาสมุทร ดังปรากฏในพระราชนิพนธ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ร้อยสิบเก้า จากการสืบค้นประวัติศาสตร์ ซึ่งนับได้ว่าผ้าตาสมุทรเป็นเอกลักษณ์ประจำจังหวัดระยอง ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมานั้นเป็นที่ทราบดีว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงมีพระราชปณิธานที่มุ่งมั่น และดำเนินมาอย่างยาวนาน ในการอนุรักษ์วัฒนธรรม ของชาติ การอนุรักษ์ผ้าไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดินสืบไป ทางบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน ร่วมกับจังหวัดระยอง หน่วยงาน สถานศึกษา วัฒนธรรมจังหวัดระยอง จึงได้มีการร่วมสืบสานพระปณิธานในการรักษามรดกที่สำคัญ ซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ได้ประกาศให้หัตถกรรมท้องถิ่น ผ้าตาสมุก เป็นลายผ้าประจำจังหวัดระยอง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงบริบททางสังคม วัฒนธรรม และภูมิปัญญา อันทรงคุณค่ามาอย่างยาวนานของจังหวัดระยอง จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการส่งเสริมอาชีพการทอผ้าตาสมุก ผ้าพื้นถิ่นประจำจังหวัดระยอง เพื่อส่งเสริมอาชีพและรื้อฟื้นการทอผ้าตาสมุก ให้ดำรงอยู่เป็นการรักษาหัตถกรรม ภูมิปัญญาอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตัวให้คงอยู่สืบไป โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมอาชีพให้กับประชาชนในจังหวัดระยอง ได้มีอาชีพและสามารถมีชีวิตที่มั่นคง และยั่งยืน ตามแนวพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า สอง เพื่อปลูกจิตสำนึกให้ประชาชนในท้องถิ่น เกิดความตระหนักและเข้ามาส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูสืบสานภูมิปัญญา และคุณค่าความหลากหลายทางวัฒนธรรม ทั้งที่เป็นชีวิต ค่านิยมที่ดีงามและความเป็นไทย สาม เพื่อให้ประชาชนในท้องถิ่นได้เรียนรู้ความสำคัญ รู้จักวิถีชีวิต รู้ถึงคุณค่าของประวัติศาสตร์ในท้องถิ่น ความเป็นมาและวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่น อันจะสร้างความภาคภูมิใจและจิตสำนึกในการรักษาวัฒนธรรม ประเพณีของท้องถิ่นสืบไป สี่ เพื่อจัดทำผ้าตาสมุก นำทูลเกล้าถวายพระพันปีหลวง ในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองห้าหกห้า ในโอกาสต่อไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควร กระผมให้ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ประธานในพิธี ได้กล่าวเปิดงาน และดำเนินกิจกรรมมอบต้นกล้าฝ้าย รวมทั้งพิธีรวมทั้งพิธีการเปิดศูนย์การเรียนรู้ต่อไป ขอเรียนเชิญครับ
ท่านผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัด ได้เปิดการแจกของให้แก่ผู้มีเกียรติ รวมถึงน้องๆนักเรียน เรียนทั้งห้าทุกท่าน ก็ ท่านวรวุฒิเล่าแล้ว ท่านเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี นะครับ จริงๆแล้วก็ต้องเรียนว่าเกิดจาก ความเคยชินของผมที่ไปที่ไหน ไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดที่ไหนก็จะถาม ทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดแต่ละจังหวัดว่า เรามีผ้าประจำจังหวัดหรือเปล่า นะครับ ทาง ตอนแรกท่านวัฒนธรรมก็ทักเอา เสื้อ รักระยองสีม่วงๆมาให้ผมดู นะครับ ด้วยความที่เป็นคนระยอง ครับก็เลยบอกว่า มันไม่ใช่หรอก เรามันเป็นผ้าปาเต๊ะมันเป็นผ้า ที่ทางภาคใต้เขาทำ แล้วเราก็เห็นว่าชายทะเลเหมือนกันเราก็เอามา เปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบกัน แล้วก็เอามาเป็น ผ้าเป็นเสื้อประจำจังหวัดเป็นชุดประจำจังหวัด เพราะว่าผมอยู่สัตหีบก็มี นะครับก็เอาเสื้อผ้าปาเต๊ะเนี่ยมาทำลายทะเล นะครับ ซึ่งเขาศึกษาเรื่องนี้อยู่แล้ว ติดตามเรื่องประวัติมาเรื่องนี้อยู่แล้วเขาก็มาบอกผมว่า ถ้า ผ้าที่เป็นผ้าที่คนระยองเราใช้กันเป็นประจำ แล้วก็เป็นของดีที่อวดเขาได้ เพราะว่าขนาดเจ้าเมือง รับเสด็จในหลวง รัชกาลที่ห้า ก็ยังเอาผ้าตากะหมุกเนี่ยมาถวาย แสดงว่าเป็นของดีเมืองระยองมาร้อยกว่าปีแล้ว แต่ว่าเนื่องจาก ภาคที่จะต้องดิ้นรนประกอบอาชีพกัน ทางท่านผู้ว่าครับเนี่ยเราน่าจะประกาศให้ผ้าตากะหมุกเนี่ยเป็นผ้าของจังหวัดระยอง เป็นลายผ้าของจังหวัดได้เลย แต่ถามว่าเซ็นแล้วคนอื่นเขารู้จักกันบ้างหรือเปล่า ชาวระยองจะเอาด้วยกับผมหรือเปล่า ว่าเขาจะยอมรับไหมว่าผ้าตากะหมุกมันเป็นผ้าประจำจังหวัดก็ให้ไปทำความเข้าใจ ไปเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ปรากฏว่าเสียงตอบรับดีครับ ทุกคนเห็นด้วย เพราะว่ายังมีผู้เฒ่าผู้แก่หลายคน นะครับยังจำความได้ว่ายังเคยเห็นอยู่ ยังเคยใช้อยู่ ก็มีการสืบค้นกันไปเรื่อยนะครับจนกระทั่งมีชุดเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวอย่างที่ท่านวรวุฒิท่านเล่าเป็นฉากๆนะครับ ก็ยืนยันว่าเรามีผ้าเรามีของดีอยู่แล้ว นะครับก็เราก็ได้บอกกันไปว่าทางสภาวัฒนธรรมเองก็มีการเริ่มดำเนินการมีการปลูกฝ้ายมีการตั้งกลุ่ม ทอผ้านะครับแล้วก็